ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่ายกกอกนะครับ นี่
ก็ยังจะพาไปไหน
ไปดูน้าแตว่าน้าแตทำอะไร
บันได เฮ็ดบันไดไปใส่
ทำบันไดเรื่องบางไดเรื่อง
น้าแต่จะทำบันไดเลื่อนเหรอ
น้าแตทำอะไร ทำบันไดเหรอ
ทำบันไดลง
อ๋อ ตรงนี้มันลงยากก็เลยทำบันได
ทำบันไดเลื่อนหรือกระเช้า
บังไดเฉยๆ อืม อืม โห
ต้องทำราวจับด้วยไหม
โอ้โห ไม่ได้เหรอ ก็เบิ่งเบาแต่เอ็ด ไอ้เหรอ นี่ ตั้งแต่ทำเสร็จแล้วหนึ่งขั้น โห
โบราณนี่ไปไหนเนาะ วิศวกรบัด ยิน
ต่อลง
คลิปมันเงียบ
เออ
เอาใส่บาตรบอกเข้าไปใส่
เออ แล้วก็ขุดดินไปใส่เป็นที่เหยียบใช่ไหม
ใส่พระเทศ
ล้างหม้อแดงไฟ
นั่นแหละที่ อ่าอะไรนะ โมจิโดนทำร้ายเมื่อเช้านี้
ฮะ อะไรนะ
โมจิโดนทำร้ายตรงนั้นเลยเมื่อเช้านี้น่ะ
โมจิโดนดักทำร้ายเหรอ
ใช่
แบบมาเยอะเลย
มาเยอะเลยเป็นเป็นร้อย มันทำร้ายโมจิเป็นร้อย
โม โมจิโมจิก็เลยร้องไห้มาหา
ใช่ดิ้น
ผมแล้วก็แม่
ดิ้นกันใหญ่เลย <laughs> โมจิโดนทำร้าย
ร้องไห้
นู่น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 น้าแต่ดูไปดู
นี่น้าแตกจ้ะ
มันจะทำร้ายมันจะทำร้ายน้าแต่แล้ว
โอ้
ต้องสยบ
แล้วอันปักแพงมันมีตายมา
อืม
มันจะเก่งกว่าคนไปได้จังไร
แม่ อันนี้กลิ่นมันเหมือนไอ้นั่นเลย
อะไรช็อกโกแลตเหรอ
ไอ้นี่มันกินไอ้นั่น
กลิ่นเหมือนหมากฝรั่งรสองุ่น
อย่าไปรักกินได้ลูก ยาขาหมด
คอยดูนะ ถ้าไม่มีใครอยู่เถียงจะลักสีใส่ปาก แบบ
<laughs> มันยำบ่ได้ลูก
แล้วก็กลืนไปเลยแบบอร่อย อืมแม่กินอะไร เห็นนางจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมานานแล้วเนี่ย
หิวฝอยแม่หิวข้าว
โอ้โห เออ
มีคลิปเดียวเนี่ยเพิ่นคลิป แล้วนี่ก็บ่มี
โอ้โห ขุดชุบชับชุบชับไปเลย
ที่ไหนมีเนาะ
น้าแต่ตรงนี้น้าแต่จะทำกี่ขั้นหนึ่งสองหรือสาม
ไปเลย
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่เรียบ
อืม
แล้วถึงบ่ถึงบ่
อืม นี่แต่
ติ๋ม มะพร้าวใกล้สุกหรือยังลูก
เออ
มะพร้าวใกล้จะสุกแล้ว
เล็กกว่ากำปั้นนิดนึง เนี่ยกำปั้นนี่เล็กกว่า เฮ้ย มะพร้าวเล็กกว่ากำปั้น น้าแต่ใส่ไอ้โง่มานี่ได้กินปลาหรือยัง
วันกินแล้ว
ได้กินกี่ตัว
แล้วโต
ปลาอะไร
นับเก็ตบ่ครบผลแล้ว
เกตบอครบ โอ้โห น้าแต่ตอกวันนี้ไม่เคยพลาด
ที่พาได้จังได้คอนซ้ำหัวหมานี่
อืม อืม
นอนตีสามไปยังไป
โอ้ ตอกตอก อ้าวไม่ไผ่หมด ไม้หมก เสร็จพอดีสามขั้นพอดี ก็ถึงพื้นเรียบพอดีเลยนะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
กดนะ
เออ
ไม่ไม่ได้เลย
ไม้ออก
น้าแตทำบันไดลงไปหา
ฮะอะไรนะ
เอากระสอบ
น้าแตคงทำบันไดลงไปหาไอ้โง่
อ๋อไอ้โง่
ไอ้โง่อยู่ในน้ำ
โอ้ลงไปช่วยไอ้โง่แน่เลย โอ้ อร่อยไหมแม่ แซ่บบ่
โอ้
แซ่บทำไมหิวข้าว
ย แต่ของอันนี้กันยังหลายพอแห้งแล้ว
เอา
อืม
ของใส่บาทก็จนส่วนบาทเลยแต่ว่าเรื่องมันจะบุกเปล่าแท้
ดูน้าแตทำ
โอ้ อืม
โอ้ ดินมันอ่อนนะก็เลยตอกง่าย โอ้โห
บ่เกี่ยง
โห ขั้นนี้นี่แข็งแรงสุดเลย อืม
มาเป็น
อืมเอาไปอีกแผ่นหนึ่งแล้ว แล้วก็ขุดดินใส่ โอ้ ขั้นนี้นี่แข็งแรงนะ โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องน้าต่ายกกอกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่า ยางมาดิ นี่จะทำให้มันยางส่วนหาดิเตะได
บันไดสามขั้น เฮ็ดบันไดลงสระ